บอลเสิร์ฟของเราครับเป็นของ ชัชชุออนครับจะเสิร์ฟเล่นก่อน
ฟอร์มกำลังแรงมากในฤดูกาลนี้ครับ แต้มแรกเราบุกถึงดาบ2ครับไม่พลาดครับทีมพิชยาพกรำตีใส่บล็อกออกไป
คะแนนแรกมาจากลูกหัวเสาครับผู้เล่นอิตาลีบล็อกไปโดนเสาอากาศ
เสิร์ฟต่อครับชัชชุอร โมกศรี ตอนแรกไม่ดีครับ เป็นโอกาสของไทยครับกูเอร่าฟรีบอลมา ยกมาที่เดิมคราวนี้ไม่พลาดครับทีมพิชยาพกรำ2แต้มติดต่อกันครับของน้องบีม
มีตัวหลอกให้ครับแล้วก็ พิมพิชยาครับขึ้นมาตีเต็ม
เสิร์ฟยาวๆครับช่วงนี้ชัชชุออน โอกาสของอิตาลีบ้างครับแหมยังติดสุภัตตาไพโรจน์ ย้ำที่เดิมคราวนี้ก็ติดชัชชุออนครับ แล้วชัชชุออนตีจาก3 เมตรเรียบร้อยครับเดเจเนโรรับไม่อยู่ครับ โอ้เริ่มต้นมาเราทำได้ดีทั้งจังหวะการรุกและก็รับนะครับ
หัวเสาของอิตาลีครับโซโรไกเต้ครับขึ้น2ครั้งครับไม่ได้คะแนนครับกลับมาเป็นไทยทำได้
ไทยนำครับ3-0โอ้แล้วบอลแรกมีปัญหาครับลูกนี้ไปโดนท่อนแขนด้านบนนะ บอลอาจจะเข้าติดตัวไปนิดนึงครับก็เลยรับยากครับแล้วก็พลาดไป คาตรีนาโบเซตติ
บอลเสิร์ฟของไทยครับทำงานต่อเนื่องมาตั้งแต่เมื่อวาน
วันนี้ก็แสดงให้เห็นตั้งแต่ต้นเกมเลยครับ อย่างนี้บอลแรกดีครับ พยายามจะยัดบอลเร็วแต่ว่าก็ติดหัตถยาบำรุงสุขครับ นี่ก็ยังร้อนแรงต่อเนื่องจากเกมบล็อกนะครับเมื่อวานเป็นผู้เล่นที่ทำแต้มจากการบล็อกได้สูงสุดของไทยเลยครับหัตถยาบำรุงสุขตีไม่ผ่านครับบอลสั้นของเขาโบนิฟาโช
เมื่อวานหัตถยาบล็อกไป5ครั้งครับวันนี้บล็อกแรกมาแล้ว
โอ้ยเส้นนะครับน่ะ โอ้ได้ SE ครับ6-0โอ้นี่คนละเกมของเมื่อวานนะครับ แต่ว่าฟอร์มนี่ยังแรงต่อเนื่องเลยครับ ส่วนมุกศรีครับ โอ้บอลแรกยังเป๋อยู่ครับ โซโลไกเต้ตีมาติดชัชชุออน แล้วชัชชุออนตีเองครับโอ้ฝากกับบล็อกลงไปครับ7-0ครับ
หัวเสาของอิตาลีไม่ได้ผลครับเป็นไทยมาตีจากแดนหลังครับรูดบล็อกลงไปได้คะแนนอีก
จะถึง 8-0 เลยหรือเปล่าครับนี่บอลแรกยังไม่มานะครับเนี่ย เวล่าตีติดเน็ตไปเองครับไทยขึ้นนำ8-0 ครับ โอเป็นไปได้ครับ
เสิร์ฟดีแบบนี้ครับ
ก็จะมีอัชรพรคงยศนะครับ แล้วก็หัตถยาบำรุงสุขนะครับรวมไปถึงปิยุทธ์แป้นน้อยที่เล่นเป็นตัวหลักๆในเกมเมื่อปีที่แล้วนะครับ โซโลไกเต้ครับ เราเซฟบล็อกได้ครับทีมพิชยา เอาครับแต้มนี้อิตาลีเหนียวขึ้นโซโลไกเต้อีกทีหนึ่ง แล้วตีบิดออกไปเองครับ โอ้จะขอ challenge หรือเปล่าครับดาวิเดมัสซันติ ลูกนี้พยายามจะบิดหนีบล็อกนะครับ
ต้องชมชัชชุออนครับเสิร์ฟจี้ไปด้านหลังครับให้กับคาเตริน่าโบเซตติเล่นหลายครั้งครับแล้วก็เปิดบอลแรกไม่ค่อยถนัดครับ
มุมไม่มีนะครับลูกนี้ติดบล็อกครับ ต้องแก้ไขครับโซโลไกเต้ สุภัตตายกสูงสูงมา3 เมตรชัชชุออนเอาครับ มั่นใจว่าทัชนะครับถ้าผู้ตัดสินไม่ให้น่าจะมีการเรียก challenge หรือเปล่า ดูเหลี่ยมนี้ครับสุภัตราบรรจงยกมา3 เมตร มาดูครับ บอลน่าจะไปเกี่ยวบล็อกของกูเอล่าไหมครับ
นุสราครับอยู่ใกล้จุดเกิดเหตุค่อนข้างมั่นใจครับ
โอ้โดนนิ้วครับ นิ้วชี้ของกูเอล่านะครับมือขวาครับ โอ้โหชัชชุออน น่าจะเหนื่อยครับ เสิร์ฟนานขนาดนี้
เสิร์ฟมายาวๆครับตอนนี้ไทยนำ10-0ครับ
โอ้ ดูหน้าสตาฟโค้ชอิตาลีครับ นี่คือสิ่งที่พวกเขาก็ไม่คาดคิดเหมือนกันนะครับ โอ้และยังดีต่อเนื่องครับ กูเอล่าบอลห่างแล้วครับแล้วตีหนีลูกนี้หลุดออกไปเองครับ 11-0 ครับ
ต้องชมสาจะบล็อก
โอ้แล้วเสียสมาธิไปเลยครับ บอลล้นเข้ามาปลื้มจิตเน้นๆครับตียืดไปด้านหลัง 24-19 ครับ5 match point นะครับ โอ้โห
ว่าอิตาลีหลุดแบบนี้ครับปลื้มจิตครับไม่ปล่อยโอกาสให้หลุดลอยครับซ้ำลงไป เอาครับอีกแค่แต้มเดียวครับทีมไทยจะชนะอิตาลีครับ
ทีมพิชยากกรำครับ บอลแรกอิตาลีเปิดดีครับ ตียัดลงไปโบเซตติ
ไม่เป็นไรครับเรายังมีอยู่ match point ยังอยู่กับไทยครับ
อิตาลีนี่ก็มี2พี่น้องนะครับโบเซตติครับ คนที่ไม่ได้ลงครับลูเซียโบเซตตินี่เป็นคนน้องครับคาเทริน่า เอาครับเราเน้นตั้งแต่บอลรับเสิร์ฟแล้วครับ หาประภัยพันธ์ลงมาช่วยปิยนุชนะครับ มารินอฟ บอลแรกลึกครับแต่ว่าตั้งมือเดียวเอาอีกแล้วครับ โอ้ โชว์ช็อตระ